สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องยายซ่านะคะ วันนี้เขาได้หวกมาเขาจะมกหวกกัน มกหวกให้พ่อใหญ่เตา พ่อใหญ่เตาแล้วกินเนื้อกินไข่ว่าได้ เราจะเอามกหวกมาปั่นกินมื้อนี้ คำว่าหวก ภาษาไทยเรียกว่า ลูกอ๊อดนะจ๊ะ ภาษาอีสานเรียกว่าหวกค่ะหวกเด้อนี่คือหวกนะคะ อันนี้คือใส่มาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะนำมาล้างกันสักก่อนจักสองสามน้ำกันก่อนตู้ มีตะไคร้ใบมะกรูด พริกสดหวกค่ะหวก นำหวกมาล้างซะก่อน ใส่แล้วแล้ว ใส่ขี้ใส่ตัวออกแล้ว ถ้าบ่ใส่มันก็ขมเนาะ ล้างกรองน้ำออกค่ะ โอ้ได้ไหลเลย กินเบิดอยู่วะ กินบ่เบิดก็สองขาบเอาเนาะ ล้างอีกจักน้ำ กรอง มันสิเด็ดน้ำไว้ก่อน กรองมันสิเด็ดน้ำก่อนเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องปรุงกันซะก่อนไข่มาล้างนะจ๊ะ ล้างตะไคร้ ใบมะกรูด ผักอีตู อ่า ตะไคร้ล้างแล้วเอามาหั่นบาด หั่นแบบสวยงาม นะจ๊ะ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า หอม ใส่ผักกระแยงก็แซ่บคือกันเนาะ ผักกระแยงหน้า แต่ว่าผักกระแยงหน้าเฮา มีแต่แบบเขาเจ้าปลูกมันแล้วบ่คักว่ะ ถ้าแบบมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินี่ มันจะหอมกว่ากันเลย ปลูกแล้วเขาเจ้าใส่ปุ๋ยใส่นั่น ตะไคร้นี่ตำก็ได้บ่ตำก็ได้ แต่มื้อนี้เราบ่ตำเพราะว่าเราอยากยำให้มันถึงตะไคร้ เวลายำไปถึงตะไคร้นี่จะแซ่บ ใส่หมกพริกหลอ ตอนเราบ่มีหมกพริกหลอเราใส่หมกพริกแดง หมกพริกแดงก็หน่วยบักใหญ่ แต่ว่าเราสิหั่นซะก่อนจั่งตำมันจั่งสิแหลก เพราะว่ามันเป็นหมกพริกสีฟ้าหมกพริกอย่างหนา นั่นแหละ พริกกับตะไคร้ ตำใส่กัน ที่แรกว่าสิบ่ตำแล้ว กลับขึ้นมาร้านน้อยเอาใส่กันเรียบร้อยก็เลยสิตำ เปลี่ยนแผน ว่าสิยำตะไคร้แซ่บๆว่ะ ผู้ใดมาเอาตะไคร้ใส่ โดโด้แน่ๆ ก็เลยสิตำใส่กันงานนี่ เปลี่ยนแผน เรียบร้อย เตรียมที่จะปรุงนะคะ
เงียนเด้อกินแล้วเงียนเด้อ
หวกของเรา
เฮ็ดมาเมียน
สะเด็ดน้ำแล้ว
เห็นบ่
ตะไคร้แซ่ เกลือเล็กน้อย
แป้งนัวมาย่างมาเด้อ
น้ำปลาแดกค่ะ ขาดปลาแดกคือปลาแดกนี่ละ
เงียนไว้
น้ำปลาจักน้อย แล้วก็ตามด้วยผงนัวนัวนะจ๊ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน
เดี๋ยวใส่ถาดยกมาเลยอ่ะ ขวดเบียร์ใส่ตะกร้าไว้
คนทั่วแล้วใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยผักอีตู คนให้เข้ากันอีกที่หนึ่ง หมกฮวก สูตรเด็ด แซ่บหลาย อ่าพอแล้วป่ะ เอาน้ำมาหมกปั่นตั้งไฟ เช็ดตองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตักฮวกใส่ เอาใบมาส่วน ใบมาส่วนใบมาส่วน มาจิ้มฟันเราดิ จิ้มฟัน คัดไว้ อ่าได้ไปหนึ่งหมกค่ะ ส่วนก้นส่วนก้น จิ้มฟันค่ะ สองหมกสี่หมกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ข้างเตาถ่านยังหอม เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่า ตอนที่มันสำเร็จแล้วมันจะหอมน่ากินขนาดใด อ่ะเราพักไว้สักครู่ ประมาณ สามสิบนาทีคือสิสุกอยู่ดอกเพราะว่าฮวกมันตัวน้อยมันบ่ได้ตัวใหญ่ปานใด จัดการ เอาไว้ปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนมัน นั่นยิ่งยิ่งขึ้น
สุกแล้ว
คิดว่าสุกละลาเนาะ แขนแล้วบ่
หอมแล้ว
แขนละสุกแล้วละ เห็นบ่เห็นคน ไปไปโอ้ย
<laughs>
เอาจะมา
นี่ค่ะ
อ่อน
ไปไปไป จี้
มาแล้ว
ไม่ใช่จับ เปิดดูสิ
เปิดดูเลย
หอมเถอะวะ
แม่นหอม
หอมมากๆเลยโอ้โห
โอ้โห
สุกเลยล่ะสุกแท้แน่นอน อือหือ น่ากินมากๆเลยค่ะ
ลองมาดูอันอื่นดูสิ
เอาสักหมก
เอาสองหมกสามหมกสี่หมกก็ได้
สองหมกก็พอละ
สองหมกก็พอเนาะ
ครับ
กินสองคน โดโด้ไม่ต้องนับใส่ดอก
ตัวเล็กกินไม่ค่อยเยอะ
เออ อือหือ หอมน่ากินมากๆเลยยักหน่อยนี่หอมเลย โอ้ยหอมคักหอมหอมพออีตูจัดการค่ะจัดการ กินแบบแซ่บๆ
ตัวมันจำ
หมกฮวกนะคะหมกฮวกนะคะ อืม
อร่อยไหม
พอดีครับ
ไม่กล้ากินเลย แต่กินมันหอม
โอ้ยหอมแล้วเนาะ หอมพออีตูให้หัวอยู่อะ
อืม อร่อย
มันก็ข้าวเหนียวแซ่บ
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
กินคนละสั้นคนนึงกินข้างล่างสองคนนึงกินข้างเทิง ตัวนี้มันใหม่นะจังเลย มันใหม่แน่นอนหอมไปเลย หอมคัก
แซ่บบ่
อ่ะ
พวกกินบ่เป็นคือแซ่บค่ะแซ่บ เฮ็ดเองกินเองแซ่บแล้วเจ้า เอ้า
นั่งกินนั่ง
นั่งอยู่บ่คักบ่ ไม่ได้นั่งผู้เดียว กินข้าวใบตองเลยอ้าวแซ่บ
<laughs>
อืม ไม่กินโดนแล้ว
มัน
ไม่เป็นปีหรอ
นี่
เสื้อก็หมกฮวก
โอ้โอ้เฮีย ฮ่า
แต่ว่า
แบบมันมีกลางบ่
บ่
บ่มีกลาง
มันอะไรไงว่าอะไรมีกะยำกินเลย ตัวอ่อนนี่มีกลางเลยเนาะหวกบ้าหวกมีกลาง ให้บ้านกวักก็เป็นไง
เออ อืมถามไปซื่อๆอืมเจ็บ
มากอกไม่เดียวลูกเจ็บเลยนี่
เออเจ็บ โอ้ยอยู่นี่กันจะมันแหละขึ้นมากินของเรื่องดีกว่า
อืม ก็ไม่ต้องแก่เลย
นี่โตเป็นๆเลย
เป็นเป็นบ้าผมทุกข์เหรอ จับเพื่อนพี่น้องเด้อ ติดตามสูตรยายซ่าเด้อแซ่บปัก
รักรูปในหัวใจกิน
หมดไปสองมก กินค่ะกิน
อืม
ยังโมเผ็ดบ่ฮะ
แข้ง
บ่
อันนี้ครับ
มาแข้งขมอยู่บ่ บ่ขม
กินมกหวกก็มาแข่งกันว่ะ
อืม
บ่เข้ากันกันยำซะกันเนาะ
อืม
เข้ากันแล้ว
ยำเอาผักขาซะกันเนาะ
อืม ขอขอ
อืมเห็นครับ
หึหมา อืมมัน
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้า
เป็นง่ายเรื่องหักกันหนาหัวขากลับด้วยเสียงดังหัวหักต้องยังหัวเลือกไหลเรื่องห่าง
โอ้ยมัน <laughs> อยู่เรื่องไผมึง
นอนกันทำไม
เออจะเป็นพ่อแม่ใจนอนน้ำกันเนาะ เขาให้ไปถามพ่อลูก เขาถามมึงอยู่ว่าไง
บอกไม่แต่หนูถามเขาบอกว่าบ่ให้แนะนำ แต่เขาไม่ได้บอกไงด่าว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 ่าบ่ต้องเอาบักดอกไปส่งเด้อ
ทักเนาะ
เอาไปส่งเลย
เอาไปส่งเขาก็เซิร์นมากคือเก่าหั่นล่ะ เรื่องเดียวมันเขาจะก็เซิร์นมา
เดินมากะ
ให้พร้อมไป
บอกเอ็นโนโนจะไปโนโนโนก็บอกว่าเชิญอีผมไม่ไปนอนเลยโนโนไม่บอกว่าเชิญผมไม่ไปนอนเฮียนหยาเลย
เออ เจ้าก็จะให้งางๆมากเลย
แม่น
โอ้ย เฮ้อกินมาแข่งกับหมกหวก
ขม
<laughs> บ่ขมแล้ว แซ่บคือเก่า
แต่หนูว่าแบบหมูมันขม แบบมันปี๊ดเลย
อืม กินหลายคำมึง ผักขา
นี่ผักคะ
หมกแข่งปลา
แดง ผักคะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ผักคะ
แซ่บปะลูก
แซ่บ
กินอิ่มๆแล้วก็ไปนอน มื้อเช้ามาสู่ชีวิตต่อไป
อือหือโคตรกินไม่ได้เลย เนื้อมันโคตรติดแน่นเลย อุ้ย ยังบ่อิ่ม
อ่าพอกินแล้วแกะมกที่สามอีกค่ะบ่อิ่ม โอ้วินโดว์สดจริงเลยแซ่บมกหวกว่ะ
ครับ
อยู่บ้านกอกได้กินบ่
อืมบ่ค่อย
เอา
บ่บ่ค่อยแบบบ่ค่อยแบบนี่เลยแบบบ่อยากกินเลย
อืมหมกหวกหมกตั้งไฟก็แซ่บแล้วเนาะ
เห็นเห็นมันอยู่ในบ่กล้ากิน
อืม
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
โห มึงน้ำมันจะหมดสามสัตว์
มาเด้อมาเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปยายซ่า กินหมกหวกย่ำดึกเด้อ พี่น้องต่างประเทศ
โอ้โห ดังไปเลยเขาคงนอนละมั้ง
กินหมกหวก กินกินก็หมกแข็ง
น้ำน้ำมันดอง เอาลูกโดดมาใส่บาตรเนี่ย
อู้ย
ผักขายำซะน้ำ
หอม
แซ่บแซ่บแซ่บ
แข้งน้ำใหญ่
เขาเบ่ล่ะ
เออ ฮึ
เบิดเช้าอิ่ม
เจ้าเด้
นี่
เขาเบิดแล้วพี่น้อง
อัดแข้งของเฮา
เอาเบิดกินน้ำหลายๆเอา กินเก่า
นี่ ไปแล้วหมกพริก
หยัง
หมกพริก
หมักแห้ง เขาเบิดกระซ้อแล้วนะ
ครับ
มื้อกินต่อเฮา
น้อยน้อยนิดหน่อยเขากินเอง
น้ำ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปยายซ่ากับมกตามยายซ่าแซ่บคือเก่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องยายซ่าด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ